สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็น พระบุเรงนอง นะครับ เอ่อหลวงพ่ออุตตมะ นะครับพระบุเรงนองหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ พระบุเรงนองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่ออุตตมะที่ ที่ว่าน่าใช้มากนะครับถือว่าน่าใช้มาก นะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อน นะครับระหว่างดูเนื้อผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ แต่หลายๆคนไม่รู้จัก นะครับปีศูนย์แปด นะครับปีศูนย์แปดเป็นเนื้อดินผสมผง นะครับ จริงๆแล้ว คือของหายากนะสุดยอดเลยนะของหลวงพ่ออุตตมะนะครับสำหรับพระบุเรงนององค์นี้ นะครับ เอ่อ ลักษณะก็จะเป็น เป็นพระนั่ง เขาเรียกว่านะนั่งสมาธิ นะครับแบบมาวิชัยนะครับปางมาวิชัยนั่นแหละนะครับเป็นนั่งสมาธิแบบมาวิชัย นะครับแล้วก็มีเส้นไขว้พวกนี้ดูเหมือนสะพายดาบเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของเอ่อ ศิลปะแบบทรงเครื่องของพม่า นะครับถ้าเราเรียกตามตามหลักอันนั้นก็จะเป็น พระพุทธปฏิมากรทรงเครื่อง นะครับแต่ผมพูดง่ายๆก็คือศิลปะ เป็นพระทรงเครื่องแบบศิลปะของพม่า นะครับ พระบุเรงนองนะครับก็ จะทำอยู่สองสีสีน้ำตาลกับสีดำนะครับจะทำอยู่สีน้ำตาลกับสีดำ นะครับ ส่วน ส่วนส่วนผสมเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนผสมของพระกุนะครับเป็นกุ กุถ้ำนะครับ ของพม่านะครับอายุพระก็ประมาณสักสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าปี นะครับ เป็นของพระเจ้า ที่สร้างเอาไว้นะตอนนั้นก็น่าจะเป็นของพระเจ้าบุเรงนองนะครับผู้ชนะสิบทิศก็ถือว่าเป็น พระที่หายาก นะครับอายุพระก็เก่าแล้วก็เอามาหลวงพ่อก็ได้มาแล้วก็มาทำใหม่ นะครับหลวงพ่อได้มาแล้วก็มาทำใหม่นะครับก็เป็นเนื้อดินผสมผง นะครับเป็นเนื้อดินผสมผง นะครับถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้นะครับนะครับปีศูนย์แปดนะครับหลวงพ่ออุตตมะเอามาทำใหม่เมื่อปีศูนย์แปด นะครับราคาเล่นหาก็ยังไม่แพงเท่าไหร่ก็ยังสามารถจับต้องได้แต่พุทธคุณนี่ ล้ำเลิศซะเหลือเกิน นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับแล้วก็ใส่ตลับพุกมาเลยนี่ตลับพุกนะฮะนะครับนี่ตลับพุกหนาๆเลยนะเนี่ย นะครับตลับพุกหนาๆเลย นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้พระบุเรงนองมาถ่ายให้ชม นะครับ ได้พระบุเรงนองมาถ่ายให้ชมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับจริงๆอยากจะเล่ายาวให้กว่านี้แหละนะครับแต่ก็เอาประมาณนี้แหละฮะกำลังจับใจความง่ายๆดี นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ